ใบลานเนี่ยค่ะเนี่ย ก็จะออกเทาๆดำไม่สนิท ใบลานเนี่ยค่ะเนี่ย ก็จะออกเทาๆดำไม่สนิทแล้วก็ จะมีมวลสารก้นครกและลักษณะขององค์พระที่รอยหลุมบ่อไปตามธรรมชาติพระอันนี้สร้างสมัยรัชกาลที่ 4อันนี้จะดูดไม่ติดหรือแค่หน่วงๆนะคะพระอาจารย์ แต่ดูมวลสารก้นครกดูเศษทองนะคะ เศษทองในองค์เห็นไหมคะนั่นนะคะที่พี่สองชี้ อันนี้เรียกว่าเป็นผงใบลาน ผงใบลานน่ะมาร่วมกับ มวลสารที่ใส่ลงไปหลายๆชนิดโดยเฉพาะพญาเหล็กไหล แม่เหล็กแค่หน่วงหน่วงนะคะ ไม่ใช่ดูติดเหมือนเหล็กไหลไฟดำเลยนะคะแต่พุทธคุณแรงมาก อันนี้ใครได้สวมใส่ก็ทางด้านแคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพันชายชาตรี แล้วก็สารพัดสารเพมวลสารเห็นไหมคะ มวลสารก้นครกเต็มองค์เห็นไหมคะถ้าไม่ซูมจะไม่เห็น คนจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เนี่ยก็คือพระชุดนี้นั่นเอง นี่ถวายพระคุณเจ้าค่ะ นั่นนะคะ มวลสารก้นครกเห็นไหมคะกระจายทั่วเจ้าน้ำเงินก็มี นะเห็นไหมคะยิ่งซูมยิ่งเห็น ไหมหยกก็มีอัญมณีต่างๆ ดินสอเหลืองก็ชัด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็ถึงไม่ดูตาเปล่าต้องใช้เครื่องถึงได้ท้าเซียนไง ถ้าแน่ต้องใช้เครื่องมาตรวจกัน นี่แหละแม่เหล็กดูดไม่ติดแต่ พุทธคุณสูงมากอ่ะดูด้านหลัง จะดูดติดแค่หน่วงๆให้สังเกตผิวมันผิวมะกรูด ความเก่าผิวมันผิวมะกรูด นะเหล็กไหล เต็มองค์เลยอ่ะ ก็คือจุดเนี่ยแวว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 เห็นไหมแววแวว เนี่ย ของพระคุณเจ้าที่โยมถวายไปเหมือนกัน เรื่องทั้งสอง รูปที่โยมถวายไปก็อันเดียวกัน ผิวไว้สังเกตค่ะ นะ ผิวมะกรูดก็คือชุดนี้ ของดีที่ หายากมากในวงการพระเครื่อง แต่อยู่กับผอ.ฟ้าก็เหมือนหาง่ายอีกนั่นแหละจนทำให้ประชาชนบางท่านไม่เข้าใจ ก็จะรอแต่พระที่ราคาถูกตอนนี้ไม่มีพระราคาถูกแบบ เหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็หีบเหลือแต่หีบ นิดๆแล้วเหลือแต่ก้นก้นหีบแล้วหีบ ที่มีพระเต็มก็เหลือไม่กี่หีบแล้วนะคะ โหนั่นดูงอกตรงจุดบนนะ เห็นไหมนูนขึ้นไปนั่นนะคะงอกโผล่เห็นไหม นั่นน่ะ สุดยอดพญาเหล็กไหลคืออันนี้นะจ๊ะ